สวัสดีครับพี่ก๊อก
สวัสดีครับ
วันวันนี้เราได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับพี่ก๊อกอีกครั้งหนึ่ง อ่าพี่ก๊อก เล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วก็วิธีการคิดเกี่ยวกับ ad อันนี้ให้ผมให้กับน้องๆที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ <laughs> โอเคครับได้ครับ อ่า เล่าเรื่องอะไรดี เล่าเรื่องวันนี้เราจะไปกินอะไรที่ไหนดี
<laughs>
มันต้องเริ่มมาจากที่ว่า Product ของ Xerox เนี่ยนะครับ
อืม
อ่าเขาไม่ใช่เป็นแค่เครื่องถ่ายเอกสาร
อืมครับ
เขา จริงๆแล้วทุกวันนี้เขาพัฒนาในแง่ของความที่เขาเป็นผู้นำในเรื่องของ
อืม
อ่าระบบงานจัดเก็บเอกสาร ฉะนั้นเนี่ยไอเดียนี้ก็คือเรากำลังจะบอกว่าเขามี solution ที่สามารถจะช่วยลดค่าใช้จ่ายควบคุมค่าใช้จ่าย แล้วก็ ป้องกัน เอกสารที่สำคัญสำคัญได้ด้วยนะครับ
อืม